อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้มีไอเดียจะพาคุณผู้ชมทำขนมปังมันม่วง ขนมปังหอมอร่อยเนื้อนุ่มๆ ไส้มันม่วงหอมมัน ผสมกับกลิ่นหอมของงาขาว ทำตามได้ไม่ยาก เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังชนิดหวาน เกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทราย เคล้าส่วนผสมพอเข้ากัน เติมไข่ไก่และน้ำ นวดผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมเนยขาว นวดจนส่วนผสมก้อนโดเนียน เสร็จแล้วพักก้อนโดประมาณ ยี่สิบ นาที นำก้อนโดที่พักไว้แบ่งออกเป็นก้อนละประมาณ สามสิบ กรัม ใส่ไส้มันม่วง ยี่สิบ กรัม เก็บตะเข็บให้สนิท รีดก้อนโดให้แบนลง ตัดเป็นเส้น เว้นฝั่งตัวเองไว้ แล้วม้วนออกจากตัว นำใส่พิมพ์ที่ทาเนยขาวเตรียมไว้ โรยหน้าด้วยงาขาว พักไว้รอจนขึ้นเป็นสองเท่านำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นาน สิบ นาที หรือจนกระทั่งสุกดี เสร็จแล้วนำออกจากพิมพ์ พักไว้ให้เย็นสนิท จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมปังมันม่วง คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยแหละค่ะ